สวัสดีครับ วันนี้ก็มีข่าวดี สำหรับ ท่านใดที่ใช้ซิม truemove-h ว่าข่าวดียังไง ข่าวดีคือการยืมเงินของ truemove-h ปี 2020 เช่นยืมเงิน True 30 บาท 60 บาท หรือว่า 95 บาท วิธีการจะทำยังไง และมีเงื่อนไขอะไร โดยผู้ที่มีคุณสมบัติที่จะยืมเงิน truemove-h ได้นั้นจะต้องมีการเติมเงิน 100 ภายใน 60 วัน และภายใน 60 วันนั้นจะต้องเติมเงินอีก 20 บาท ก็หมายถึงว่า ภายในรอบเดือนหนึ่ง30 วันจะเติมเงิน 120 บาท แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีการค้างหนี้เก่า หมายถึงว่า ไม่เคยติดหนี้เขาไม่เคยยืมเงินของ truemove-h ว่างั้นเถอะ ไม่เคยมีหนี้สิน ติดค้างในซิม truemove-h ว่างั้นเถอะ ประมาณนั้นนะครับผม
Okay.
แล้ว ขั้นตอนในการยืมเงิน truemove-h ก็ กดดอกจัน 937 แล้วก็ดอกจันตามด้วย หมายเลขที่เราต้องการจะยืมอย่างเช่น กดดอกจัน 937 ดอกจันแล้วก็ 50 50 ก็หมายถึงว่า 50 บาท แล้วก็ตามด้วยสี่เหลี่ยม แล้วก็โทรออก นั้นก็ รอรับ SMS โปรนี้ดีอยู่อย่าง คือบางคนก็ออกไปต่างจังหวัด หรือบางคนก็เงินขาดมืออะไรจริงๆ เน็ตก็หมด เงินในโทรศัพท์ก็หมดก็ ฉุกเฉินได้ว่างั้นน่ะ อันนี้เฉพาะคนที่ใช้ซิม truemove-h นะครับ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวจะลงไว้ในใต้คลิปนะครับผม ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ยืม 5 บาท ยืม 50 บาท 60 บาท 95 บาท จะเสียค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับผม ขอจบคลิปแค่นี้นะครับผม ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ